สวัสดีครับวันนี้มาสรุปเนื้อหาเรื่องการจำลอง ดี เอ็น เอ หรือ ดี เอ็น เอ replication ครับ การจำลอง ดี เอ็น เอ นะครับผม เกิดอยู่ใน เกิดอยู่ในช่วงของการแบ่งเซลล์ครับ การแบ่งเซลล์ ในการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสหรือไมไมโอซิสครับ ก็คือ ดี เอ็น เอ นะครับ จะมีการจำลองครับ มีการจำลอง ในระยะ S phase ของระยะ interphase ครับ ซึ่งในระยะนี้นะครับ จะมีการในระยะนี้จะมีการสังเคราะห์นะครับ เป็นเป็นระยะที่จะมีการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ เพิ่มเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งครับ ครับผม ประวัติของทฤษฎีการจำลอง ดี เอ็น เอ นะครับผมก็คือ ในปี สองสี่เก้าหก ครับ พุทธศักราชครับ ก็คือวัตสันและคริกเนาะ วัตสันและคริกได้ตีพิมพ์บทความครับ ได้ตีพิมพ์งานวิจัยเรื่องโครงสร้างของโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ นะครับ ดี เอ็น เอ และได้เสนอ เสนอนะครับผม ทฤษฎีการจำลอง ดี เอ็น เอ หรือ ดี เอ็น เอ replication ครับผม แล้วก็ต่อมานะครับก็คือเมื่อมีการศึกษาเพิ่มเติมก็พบว่าในการจำลอง ดี เอ็น เอ เนี่ยเริ่มจากโพลีนิวคลีโอไทด์ครับโพลีนิวคลีโอไทด์สองสาย แยกออกจากกันครับ แยกออกจากกันครับผมเดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นสายนะครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนะสีเหมือนกันครับ สายแดงนะครับ อันนี้ให้เป็นสายเดียวกันครับ แต่ตรงปลายเนี่ยครับ แยกออกมา แยกออกมาปุ๊บ แล้วก็มีการสร้างสายใหม่ครับ แบบนี้ครับ ก็จะเป็นอีกสีครับ แล้วก็สีแดงก็เหมือนกันครับ แยกออกมา แยกออกมา แล้วก็สร้างสายใหม่ครับวูบอย่างนี้นะครับผม นี่ครับ โดยครับโพลีนิวคลีโอไทด์เนี่ย โดย โพลี โพลีนิวคลีโอไทด์นะครับ แต่ละสาย ทำหน้าที่เป็น ดี เอ็น เอ แม่แบบนะครับผมแต่ละสาย ทำหน้าที่ เป็น ดี เอ็น เอ แม่แบบนะครับ หรือ ดี เอ็น เอ template นะครับก็คือ แล้วก็เมื่อสิ้นสุด กระบวนการการจำลองครับ กระบวนการการจำลอง ดี เอ็น เอ มีนะครับจะมีการเพิ่มโมเลกุลของ ดี เอ็น เอ จากหนึ่งโมเลกุลเป็นสองโมเลกุลนะครับแต่ละสายโมเลกุลก็จะมีโพลีนิวคลีโอไทด์สายเดิมนะครับมีการเพิ่ม โมเลกุล หนึ่งโมเลกุล จาก เพิ่มโมเลกุลจาก หนึ่งโมเลกุลไปเป็นสองโมเลกุล โดย โมเลกุล แต่ละตัว จะ มี โพลี นิวคลีโอไทด์ โอไทด์ สายเดิม อยู่ด้วย นะครับผมไฮไลท์ครับตรงนี้ต้องไฮไลท์ครับ โอ้ ไฮไลท์ครับจำเป็นครับ โอ้โห คือเป็นจังสี่เนาะ นี่จ้า สีสว่างไปหน่อยครับ เรียกว่าเรียกว่า เรียกเรียกวิธีการนี้นะครับผมว่าการจำลอง แบบกึ่งอนุรักษ์กึ่งอนุรักษ์จ้า หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ semi conservative replication ครับ conservative ตัว A ตัว A จ้า replication จ้า ต่อมาก็คือ มีการนำ นิวคลีโอไทด์คลี คลีโอไทด์ อิสระ เข้ามาต่อ ทางปลายทางปลาย สามพามของ ดี เอ็น เอ ที่กำลังสร้าง ดี เอ็น เอ ที่กำลัง สร้าง อยู่ จึงเรียกว่าเป็นการสร้าง ดี เอ็น เอ ในทิศทางจากปลายห้าพามไปปลายสามพามนะครับ จึงเรียกว่าการสร้าง การสร้าง ดี เอ็น เอ จาก ปลาย ห้าพามไปสามพามครับ รูปก็จะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมสร้างสาย ดี เอ็น เอ ให้ครับ เวิร์บ เวิร์บไม่สวยหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นปลายสามพามนะครับ อันนี้ห้าพามนะครับ อันนี้นะครับ
คนไทย
สักครู่นะครับ เดี๋ยวลบใหม่ก่อน พื้นที่ไม่พอครับ พื้นที่ไม่พอ ก็จะเป็นวืบ วืบอย่างนี้ครับ วืบ วืบ แล้วสายบนก็จะไปต่อนะครับ บึบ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  บึบบึบ แล้วก็จะมารวมนะครับ รวม แล้วก็จะมีสายด้านหน้าอีกสายครับ บึบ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 สายนี้ก็จะมา รวมกับสายนี้ครับ นี่ ไปต่อนะครับ แล้วก็จะมาเป็น ดี เอ็น เอ ตัวใหม่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ จะเป็นปลายสามพามห้าพามนะครับ อันนี้จะเป็นสามพามห้าพามนะครับ ด้านล่างจะเป็นสามพามกับห้าพามอย่างนี้ครับ ตัวด้านบนจะเป็น lagging ครับ ด้านล่างจะเป็น leading นะครับ แล้วก็จะมี ดี เอ็น เอ ligase นะครับผม นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็น ดี เอ็น เอ ligase ครับ ligase ปุ๊บ โอ้เนี่ยครับ อันนี้ผิดนะครับ อันนี้เป็น โพลิเมอเร โพลิเมอเรสนะครับ ligase จะอยู่ประมาณนี้ครับ จะเป็นตัวจิ๋วๆนะครับ อันนี้เป็น ดี เอ็น เอ ligase นะครับผม อันนี้จะเป็น อาร์ เอ็น เอ ดี เอ็น เอ primase ไพ primase นะครับ ดี เอ็น เอ primase อันนี้คือ อาร์ เอ็น เอ primer primer นะครับผม นี่ครับ แล้วจะมารวมกันครับ ตรงนี้คือตรงกลมๆนี้นะครับ ก็คือ topoisomerase ครับ ส่วนสายด้านล่างที่เป็นสาย อันนี้ครับ สาย leading นะครับ ก็จะมี ดี เอ็น เอ polymerase นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็น helicase ครับ แล้วก็ที่เป็นจุดๆที่ผมเขียนไว้ก็จะเป็น single strand binding protein ครับ ครับผม แล้วก็ไปหน้าถัดไปกันครับ หน้านี้ก็เริ่มเต็มแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนไปหน้าถัดไปครับ ในขั้นตอนการจำลอง ดี เอ็น เอ นะครับ ในขั้นตอน การจำลอง ดี เอ็น เอ นะครับ ดี เอ็น เอ เนาะ มีโปรตีนมากระตุ้นให้ ดี เอ็น เอ คลายตัวที่ตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ ก็จะมี จะมีโปรตีนมาช่วยกระตุ้น มากระตุ้น ให้นะครับ ที่ตำแหน่งเริ่มต้น เริ่มต้นเนาะ ของการจำลองตัวนะครับ หรือ origin of replication ครับ ของการจำลองตัว ซึ่งการจำลอง ดี เอ็น เอ เกิดขึ้นเกิดขึ้นทั้งสองทิศทาง N สองทิศทางของเอนไซม์ helicase นะครับผม สองทิศทางเอนไซม์ helicase จะสลายพันธะไฮโดรเจนระหว่างคู่เบสทำให้พอลีนิวคลีโอไทด์สองสายแยกออกจากกันครับ เอนไซม์เอนไซม์นะครับ helicase สลาย ไฮโดรเจนบอนด์ ไฮโดรเจนบอนด์ ระหว่างคู่เบส ทำให้ โพลีนิวคลีโอไทด์โพลีโพลีนิวคลีโอ ไทด์ สองสาย แยกจากกันนะครับจากกัน ก็จะเป็นนี่ครับผมตรงนี้ครับก็ จะมี เนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้ครับที่เป็น helicase ครับก็คือแยกมันก็จะแยกมารวมกันเด้อครับพี่น้อง ครับ แล้วก็พอโพลีนิวคลีโอไทด์นะครับโพลีนิวคลีโอไทด์ แต่ละสายทำหน้าที่เป็นแม่แบบสำหรับการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ โดยมี primer มาเกาะในตำแหน่งครับ แต่ละสาย เป็น ดี เอ็น เอ template โดยมี primer นะครับ มาเกาะ เกาะ ที่ตำแหน่ง มาเกาะในตำแหน่ง ที่เป็น เบสคู่สม เป็นจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น ของ การสร้างโพลีนิวคลีโอไทด์สายใหม่จุดเริ่มต้นของ การสร้าง โพลีนิวคลีโอไทด์สายใหม่ ครับ และเอนไซม์ ดี เอ็น เอ ไลเกสทำหน้าที่เชื่อมโพลีนิวคลีโอไทด์สายสั้นๆนะครับ เอนไซม์ ดี เอ็น เอ ไลเกส เชื่อม โพลีนิวคลีโอไทด์ สาย สั้นๆครับ ต่อมามาที่การสังเคราะห์ โพลีนิวคลีโอไทด์สายใหม่โพลีนิว คลี โอไทด์สายใหม่นะครับ จะสร้างในทิศทางจากปลายห้า prime มาสาม prime เสมอไปยังสาม prime เสมอ จะสร้าง จากห้า prime ไปสาม prime เสมอครับ ก็จะเป็นรูปนะครับ เดี๋ยววาดให้ครับวุบวุบ ตุบ วุบ ตุบ อันนี้จะเป็นห้า prime อันนี้เป็นสาม prime ครับ วุบอันนี้มาเป็น leading นะครับผม leading ครับ แล้วก็มาที่สาม prime อันนี้จะเป็น lagging ครับปุ๊บ lagging strand ครับ อันนี้คือ parental ดี เอ็น เอ parental ดี เอ็น เอ หรือ ดี เอ็น เอ แม่แบบครับ ครับผม จากรูปนะครับ เห็นได้ว่า ดี เอ็น เอ แม่แบบสายบนมีปลายห้า prime อยู่ทางซ้ายและปลายสาม prime อยู่ทางขวา ส่วนอีกสายหนึ่งมีทิศตรงข้ามกัน แต่ละโพลีนิวคลีโอไทด์สองสาย ก็จะมีทิศทางการคลายเกลียวและแยกออกจากกันไปในทิศทาง ทางด้านซ้ายการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ สายใหม่ ทั้งสองสายจึงมีส่วนที่แตกต่างกันนะครับผม เห็นได้ว่า ดี เอ็น เอ แม่แบบ มีสาย ห้า prime อยู่ทาง ซ้ายนะครับ แล้วก็สายสาม prime อยู่ทางขวาครับ ทำให้การ ทำให้แต่ละโพลีนิวคลีโอไทด์แต่ละโพลีนิวคลีโอไทด์ สองสาย มี ทิศทาง คลายเกลียว แยกจากกันครับ จากกัน การสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ สายใหม่ ทั้งสองสาย จึงมีส่วนที่แตกต่างกัน ครับผม แล้วก็ สำหรับ ดี เอ็น เอ แม่แบบสายบนทิศสายบนทิศทางการสร้างโพลีนิวคลีโอไทด์สายใหม่จะมีทิศทางเดียวกับการคลายเกลียวของ ดี เอ็น เอ โมเลกุลเดิมนะครับผม สายบน จะมีการ สร้าง ดี เอ็น เอ สายใหม่ โดยจะมีทิศทาง เดียวกับตัวเดิมครับ การทิศทางการคลายเกลียว เหมือนกับโมเลกุลเดิมครับผม โดยเอนไซม์ ดี เอ็น เอ โพลีเมอเรสจะสร้างโพลีนิวคลีโอไทด์สายใหม่จากห้า prime ไปสาม prime ได้เป็นสายยาวต่อเนื่องกัน เรียกว่า leading strand โดย เอนไซม์ โพลี ดี เอ็น เอ โพลีเมอเรส จะสร้าง โพลีนิวคลีโอไทด์ สายใหม่นะครับ เป็นสาย ยาวต่อกันไป เป็น leading strand ครับ ก็จะยาวๆยาวๆเดี๋ยวสักครู่นะ อันนี้จำลองครับวุบสายก็จะเป็นยาวแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผม ส่วน ดี เอ็น เอ แม่แบบสายล่างนะครับ อันนี้มาด้านล่างนะครับ สายล่าง จะมีทิศทางการสร้างโพลีนิวคลีโอไทด์สายใหม่ กับทิศการคลายเกลียวของ ดี เอ็น เอ โมเลกุลเดิม ทำให้ไม่สามารถ สร้างไม่สามารถสร้างโพลีนิวคลีโอไทด์สายใหม่ ต่อเนื่องกันเป็นสายยาวได้ เอนไซม์ เอนเอนไซม์ ดี เอ็น เอ โพลิเมอเรส จึงสร้างโพลีนิวคลีโอไทด์สายสั้นๆ มีทิศทางจาก ห้า prime ไปยัง สาม prime จากนั้นเอนไซม์ A ไลเกสจะเชื่อมต่อสายสั้นเหล่านี้ สายสั้นเหล่านี้ครับ เป็นสายเป็นสายเดียวกัน เรียกว่าโพลีนิวคลีโอไทด์สายจะเรียกโพลีนิวคลีโอไทด์สายนี้ว่า lagging strand ครับก็จะเป็นสายสั้นๆเนาะสายล่างมี ทิศทางการ สร้าง ดี เอ็น เอ สายใหม่ ตรงกับเกลียวเหมือนกันครับ เกลียวตัวเดิมเนาะ จึงทำให้ ดี เอ็น เอ ไลเกส ทำให้ ดี เอ็น เอ ไลเกสนะครับ ไม่สามารถสร้างโพลีนิวคลีโอไทด์ต่อเนื่องได้ ไม่สามารถสร้าง ต่อเนื่องได้ จึง สร้าง สายสั้นๆ และให้ เอนไซม์ A ให้เอนไซม์ A อะไรนะครับ A ไลเกส เชื่อม เป็นสายยาวนะครับ เรียกว่า lagging strand ครับ ครับผมก็จะเป็นสายประมาณนี้ครับวุบ วุบวุบไปครับผม ครับผมก็จบเรื่องการจำลอง ดี เอ็น เอ ครับ หรือ ดี เอ็น เอ replication ครับ ต่อไปเราจะมาต่อเรื่อง ครับผมมาโดยเร็วครับ กับการแสดงออกของยีนนะครับผม การแสดงออกของยีนนะครับ การแสดงออกของยีนคือ การที่ คือกระบวนการที่เซลล์ให้ข้อมูลนะครับ คือกระบวนการ ที่เซลล์ ใช้ข้อมูล จาก ดี เอ็น เอ เพื่อสร้าง อาร์ เอ็น เอ ครับ และโปรตีนซึ่งเป็นพื้นฐานของเซลล์และสิ่งมีชีวิตนะครับ ความสำคัญของมันนะครับก็คือ ความสำคัญของการแสดงออกของยีนก็คือ บอกความเฉพาะตัวของเซลล์ครับ บอกความเฉพาะตัวของเซลล์ สองนะครับก็คือหากเซลล์หากเซลล์บางตัวไม่เซลล์บางตัวแสดงออกมาผิดพลาดก็อาจจะเป็นแบบ เซลล์กลายพันธุ์ครับ เซลล์กลายพันธุ์ สามก็คือ สามก็คือเซลล์นะครับ เซลล์ก็คือ ช่วยทำให้สิ่งมีชีวิตตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อม เช่นการผลิตเอนไซม์ย่อยน้ำตาลครับ ช่วย ให้สิ่งมีชีวิต ตอบสนองได้ครับ ต่อ สภาพแวดล้อม ครับผม สองมาที่ องค์ประกอบ ของการ ของการแสดงออกของยีนองค์ประกอบที่มีความเกี่ยวข้องกับที่เกี่ยวข้อง กับ การแสดงออกของยีน ก็จะมีโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ครับหนึ่งเนาะโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ยีนใน ดี เอ็น เอ มีองค์ประกอบก็จะมีโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ที่เกี่ยวข้องครับ ไปโครงสร้าง ดี เอ็น เอ เนาะครับผมไปที่ขั้นตอนการแสดงออกของยีนนะครับ ขั้นตอนของการแสดงออกของยีนก็คือหนึ่งนะครับผม การถอดรหัสก็คือการถอดรหัสครับ การถอดรหัส หรือเรียกว่า transcription ครับ transcript เขียนผิดนะครับขอโทษครับ transcription ครับผม ก็คือจะมีกระบวนการการถอดรหัสก็จะมีหนึ่งนะครับผม ช่วงเริ่มต้น initiation นะครับผม ก็คือ อาร์ เอ็น เอ polymerase polymerase จับกับโปรโมเตอร์ โปรโมเตอร์สองครับผม ก็คือ elongation นะครับผม ยืดสาย ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ polymerase เคลื่อนที่ไปตามสาย ดี เอ็น เอ เคลื่อนที่ไปตามสาย ดี เอ็น เอ แล้วก็สร้าง อาร์ เอ็น เอ โดยใช้ complementary base pairing ครับ ก็คือสร้างพวก A U C G ครับผม แล้วก็สามก็คือ termination หยุดถอดรหัสนะครับผม อาร์ เอ็น เอ polymerase หยุดทำงานเมื่อถึง termination เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ถูกปล่อยมา อันนี้ก็จะเป็น product นะครับ ได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ polymerase หยุด
มัวแต่
ทำงาน
เดี๋ยว
เมื่อถึง
เดี๋ยวลูกชิ้นไหมกินลูกชิ้น
terminator
เอาไปไหนดี
ครับผม
เป็นเหรอ
มาที่การแปรรูป ดี เอ็น เอ นะครับ
แล้วเหนือมีไหนวะ
การแปรรูป อาร์ เอ็น เอ
ไปกินลูกชิ้นปะไส้กรอกเขากำลังทอดอ่ะไอ้โทนี่มันบอกกรอบจัดอ่ะ
การแปรรูป อาร์ เอ็น เอ ครับ อาร์ เอ็น เอ ครับผม
น้ำเร็วน้ำ
ก็คือในเซลล์ยูแคริโอตนะครับ ยูคาริโอต เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่ได้ต้องผ่านการแปรรูปก่อนครับ ต้องต้องแปรรูปก่อนครับผม ก็คือการแปรรูปก็จะมีหนึ่งครับผม การ capping ที่ห้า prime ครับ เติม เซเว่น เมทิลอีกัวนอซีน หรือ เอ็ม เจ็ด จี ที่ห้า prime เพื่อป้องกันการสลายนะครับ ป้องกันการสลายของตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โอ้โห สอง โพลี เอเดน adenylation เติมหางโพลีเอหางโพลีเอ ที่ ปลาย สาม prime เพื่อเพิ่มเสถียรภาพครับ แล้วก็สามคือ splicing ตัดอินตอนออกและเชื่อมเอ็กซอนเข้าด้วยกันนะครับผม มาที่อันนี้ครับก็คือการแปลรหัสครับ translation translation การแปลรหัส นะครับผม ก็คือกระบวนการที่ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ถูกที่ใช้เป็นแม่แบบในการสร้างโปรตีนครับ ก็จะมีขั้นตอนการแปลรหัส เหมือนตัวตอนถอดรหัสเลยผมก็จะมี initiation ก็คือไรโบโซมจับกับ ดี เอ็น เอ ไรโบโซมจับกับ ดี เอ็น เอ จับกับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ครับพูดผิดครับสอง elongation กรดอะมิโนถูกนำมาต่อกันเป็นสายโพลีเปปไทด์ elongation กรด อะมิโน ถูกนำมา ต่อกัน เป็น โพ โพลีเปปไทด์ เป็นสายโพลีเปปไทด์นะครับ แล้วก็สาม termination termination ก็คือจะหยุดหยุดการทำงานที่ stop codon ครับ stop codon ก็จะมี ยู กา ยู อาร์ ยู เอ็ก ครับผม codon ครับผม ก็จะมาที่การ ควบคุม การแสดงออก ของยีน นะครับก็คือ หนึ่งควบคุมระดับ ดี เอ็น เอ ควบคุมระดับ ดี เอ็น เอ ก็คือ ดี เอ็น เอ methylation ปิดการทำงานของยีน แล้วก็ histone modification ควบคุมความหนาแน่นของโครมาตินครับ ยกตัวอย่างครับผม การปิด ปิดการทำงานของยีน ต่อนะครับผมก็คือควบคุมระดับ transcription ก็คือ transcription factor ที เอฟ เอ็น ช่วยกระตุ้น หรือ ยับยั้ง การทำงานของ อาร์ เอ็น เอ polymerase การ ทำงาน ของ อาร์ เอ็น เอ polymerase สามครับผมระดับ transcription ครับ transcription ก็จะ
จะไปจะไปกินลูกชิ้นไหมไปไหม
ที เอฟ เอ็น
ลูกชิ้น
ช่วยกระตุ้น หรือ ยับยั้งการทำงาน โอ้ โอ้ขอโทษครับ เป็นระดับ translation ครับ translation ยกตัวอย่างก็จะเป็น micro อาร์ เอ็น เอ จับกับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เพื่อปิดการแปลรหัส ครับผมก็ขอจบการสรุปแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ